สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง สายฝอแฟคตอรี่ ค่ะ เย้ วันนี้นะคะเป็นตอนที่สองแล้วนะคะ กับตอนที่เราจะมาสอนภาษาสเปน เพื่อจีบหนุ่มสเปนกันค่ะ และวันนี้ค่ะอยู่กับ native speaker นะคะ คุณนาโช
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะ เราจะมาสอนกันหัวข้ออะไรบ้างนะคะ ต่อเนื่องจากคราวที่แล้วนะคะ ค่ะสำหรับ อี พี ที่แล้วนะคะ ถ้าใครนะคะที่อยากจะเริ่มต้นภาษาสเปนนะคะ ในการใช้จีบหนุ่มนะคะ ก็ย้อนกลับไปดูนะคะที่ อี พี ได้นะคะ ตรงไหนวะ ตรงนู้น ตรงนี้ <laughs> ตรงไหนสักที่หนึ่งนะคะ รบกวนนะคะ ไปดู อี พี หนึ่งก่อนนะคะ แล้วค่อยมาเรียนต่อที่ อี พี นี้นะคะ โอเคค่ะ หัวข้อคือจะพูดว่าคิดถึงพูดยังไงนะคะ แล้วก็เอ่อจะบอกว่าคุณเนี่ยฮอตจังเลย หล่อจังเลย เนี่ยจะพูดยังไงนะคะล่ะแล้วก็ถ้าสมมติผู้ชายชมเรากลับนะคะ
Ah.
ว่าคุณสวยจังเลยชมอะไรเรามาเราต้องรู้ จะแถมทิ้งท้ายด้วยแต่ว่าเผื่อทุกอย่างอ่ะการเดทของคุณนะไปด้วยดีนะคะ ก็มันก็จะต้องลงเอยที่การสัมผัสเนื้อต้องตัวนะคะ อยู่ที่การกอดนะคะ กอดรัดฟัดเหวี่ยงเนี่ยจะพูดอะไรยังไงอ่ะถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยอ่ะประโยคแรกนะคะ ที่จะสอนวันนี้ก็คือคำว่าอ่ะพูดว่าอะไรคะ
Pienso en ti. I miss you.
อ่า
That's the best way to say I miss you.
อืมแต่ถ้าเราจะพูดเต็มๆประโยคนะคะ
Mm.
พูดว่า yo pienso en ti
Mm.
and then how to say like I miss you too.
Yo también pienso en ti. Yo también. También means tú.
โอเค yo también
Mm. Yo también.
ค่ะแล้วถ้าจะบอกว่าคิดถึงเหมือนกันนะคะ จะต้องพูดว่า yo también
Pienso en ti.
pienso en ti pienso นะคะ ให้ออกเสียงเป็น pienso pienso
Mm.
pienso แต่พูดเร็วๆนะ pienso เป็น pienso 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 คำต่อไปคำว่า you are hot ถ้าเราจะพูดกับผู้ชายนะคะว่า you are hot นะคะ หมายถึงเราเป็นผู้หญิงนะ เราจะไปพูดกับผู้ชายนะ you are hot เนี่ย ให้พูดคำว่า
In this case, talking about woman, what?
no you talk about man
Okay, the following one.
<laughs> ทำใจลำบาก Estás bueno
Bueno.
bueno
Bueno means tasty. Good. Bueno is good. Means you are hot.
อันนี้ไว้พูดกับผู้ชายเท่านั้นนะคำว่า estás bueno นะคะ
ใช่
คำนี้มันจะหมายถึงอะไรที่มันแบบเซ็กซี่เซ็กซี่นิดนึงนะคะ มันจะไม่ใช่แค่หล่อธรรมดา จะต้องมีความเซ็กซี่ปนเข้ามาด้วย
Mal.
so hot estás bueno อ่าเออภาษาสเปนเนี่ยเขาจะไม่ได้พูดตรงๆว่า you are hot
Mm.
เพราะว่าถ้าพูดคำว่า you are hot เนี่ยมันหมายถึงว่า คุณคนเนี้ยคุณกำลัง horny เพราะฉะนั้นนะคะเราจะไม่พูดคำนี้นะคะ แต่เราจะไปพูดคำว่า estás bueno แทนนะคะ
Sí.
ทีนี้ความรุนแรงมันน้อยลงมาหน่อยนะคะคำว่า
Mm.
แค่ว่า you are handsome ก็แค่แบบโอเคหล่อ แต่เราไม่ได้พูดถึงว่า โอ้โห hot น่ากินอย่างนู่นนี่นั่นนะคะ แค่ handsome เฉยๆนะคะ เราจะพูดว่า
Okay. Eres guapo.
eres guapo นะคะ คุณหล่อนะคะ
Mm.
guapo
Sí.
ทีนี้ถ้าเราสาวๆสายฝออยากรู้ไหมคะว่าคำว่า you are horny เราจะพูดว่ายังไงอ่ะ you are horny
Estás caliente.
estás caliente หมายถึงว่าคุณกำลังหื่นนะอ่าทีนี้ถ้าจะพูดว่าตัวเราอะ I am horny
Estoy caliente.
Estoy caliente
Estoy, I am.
อันนี้เอาไปกระซิบบอกหนุ่มนะคะว่า estoy caliente อ่ะทีนี้ในเมื่อนะคะเราชมหนุ่มๆไปแล้วถ้าหนุ่มๆชมเรากลับเนี่ยแล้วถ้าเราฟังไม่ออกเนี่ยมันก็ไม่ใช่สาวสายฝอแฟคทอรี่ไหมเราก็ต้องแปลให้ได้นะคะอย่างหนุ่มๆจะชมว่า you are beautiful นะคะเขาจะชมเราว่ายังไงนะคะ
Mm. Eres guapa.
Eres guapa
Eres guapa.
โอเคแปลว่า
Like, you are beautiful.
ทีนี้มันก็จะมีคำคำหนึ่งนะคะที่เอาไว้ชมผู้หญิงเท่านั้นนะคะแล้วคำนี้มันเหมือนแบบเป็นอะไรที่พูดแบบจริงจังมากกว่าว่าเฮ้ยสวยอะสวยคุณนะสวยนะคะเราก็จะพูดว่า
Eres hermosa.
Eres hermosa ตัว h เราจะไม่ออกเสียงนะคะให้เราออกไปออกเสียงที่เริ่มต้นที่ตัว er ได้เลยนะคะเป็น air นะคะ eres hermosa
Hermosa.
แปลว่าเขาชมว่าเราสวยเว้ย
Very beautiful.
ทีนี้มันมีอีกคำหนึ่งเป็นคำแบบกลางๆนะคะคือประมาณว่าเฮ้ยคุณดีอ่ะคุณน่ารัก you are cute you are nice you are beautiful แต่ว่ามันเป็นอะไรที่แบบเหมือนซอฟที่สุดแล้วเราอาจจะพูดแบบนี้กับคนอื่นๆเช่นเพื่อนพูดกับเพื่อนหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะซึ่งมันไม่ได้มีความหมายไปในทางจีบกันสักเท่าไหร่นะคะอ่ะคำนี้คือคำว่า
Eres bonita. Cute, lovely, charming, like coming from inside and outside.
อ่าก็ฟังดูจริงใจเหมือนกันนะใช่ไหมทีนี้คำต่อไปค่ะคือคำว่า คุณน่ะโคตรสวย โคตรมีคุณค่า โคตรฉลาด มันเป็นอะไรที่สตรองมากกว่านะคะคำนี้ก็คือคำว่า
Mm. Eres bella.
Eres bella นะคะ
Bella.
bella ที่มี
Mm.
L สองตัวจำได้ไหมคะ เมื่อคลิปที่แล้วนะคะ สอนเอาไว้ว่าถ้ามี L สองตัวให้ออกเสียงเป็นตัว Y นะคะ คือตัว ya ya นะคะคำนี้ก็เลยออกเสียงว่า eres bella again please
Eres bella.
eres bella <laughs> ทีนี้มาคำสุดท้ายค่ะคำนี้น่าสนใจมากนะคะสมมติว่าการเดทนะคะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะแล้วเริ่มมีการแตะเนื้อต้องตัวกันนิดหน่อยนะคะ แล้วทีนี้ ถ้าคุณต้องการจะบอกเขาว่า I want to hug you อยากกอดคุณอะจะพูดว่าอะไร
Quiero abrazarte.
คำนี้ยากนิดนึงนะคะ ขอทวนนะคะคำว่า
Quiero
quiero นะ
abrazarte.
คำว่า quiero แปลว่า I want quiero แต่คำว่า abrazarte อันนี้ออกเสียงยากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันมีควบกล้ำรอเรือนะคะอ่ะคำว่า abra
Zar.
อ่า
Te.
ทีนี้ซาเนี่ยมันจะต้องเหมือนซาที่มันมี th มาด้วยนะคะ th เวลาเราออกเสียงภาษาอังกฤษนะคะ เราจะเหมือนแลบลิ้นออกมา
Hmm. Yes.
ซา
It's your tongue between your tooth, but you don't, and then you blow out. Tha.
คุณนาโชบอกว่าถ้าเราออกเสียงซาเต้เฉยๆเนี่ยมันจะเหมือน South America พูด
South
Spanish เพราะฉะนั้นแต่ถ้า Spanish แท้ๆให้พูดว่า quiero abrazarte
Mm.
correct
Yeah, correct.
อ่าเราเป็นผู้หญิงเนาะแล้วผู้ชายขอว่าเอ้ย I want to hug you นะเราก็ให้กอดไปนะคะ ทีนี้ถ้าเราติดใจล่ะ เราจะพูดว่าอะไร <laughs> เหมือนครั้งหน้าถ้าเราอยากได้อีกนะคะ ให้พูดว่า
Amo abrazarte.
ชอบกอดคนจังเลยอะอะไรเงี้ยเหมือนเปรยๆให้เขารู้ว่าเราชอบนะ โอเค
Amo, I love. Abrazarte. Hug you.
อ้อยเบาๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
Mm.
ทีนี้มันยังมีอีกคำหนึ่งค่ะ ที่เป็นคำออดอ้อนอีกคำหนึ่งนะคะ มันต่างจากเมื่อกี้ยังไง เมื่อกี้บอกว่า ฉันชอบกอดคุณ แต่คราวเนี้ยเราจะพูดว่า ฉันชอบให้คุณน่ะกอดฉัน เหมือนเป็นการเรียกร้องว่า กอดกูหน่อยนะคะคำนี้ให้พูดว่า
Amo que me abraces.
amo que me
Abraces.
abraces นะคะคำนี้ abraces เนี่ยสะกดไม่เหมือนนะคะ แต่ยังออกเสียงคล้ายเหมือนกันอยู่ดีนะคะ abra มีควบกล้ำรอเรือนะคะ abraces
You put your tongue between your two teeth
Yes, I do.
and then blow up.
Face
Face.
face
Face.
I do.
Amo que me abraces
Abraces.
นะคะ แปลว่า I love you to hug me ใช่ มันมีคำหนึ่งนะ me gusta อ่ะเราสอนไปเมื่อ อี พี ที่แล้วนะคะ
Yes.
me gusta que me abraces นะคะ
Mm.
แปลว่า ฉันชอบให้คุณกอดฉันจังเลยค่ะ ถ้างานนะคุณนาโชอ่ะกับพี่สิรินะคะ เดี๋ยวจะขอฝาก อี พี นี้ค่ะไว้แค่นี้นะคะ ถ้ายังไงนะคะ ก็ฝากติดตาม อี พี ต่อไปด้วยนะคะ เป็นการสอนภาษาสเปนนะคะสำหรับมัดใจหนุ่มสเปนนะคะสำหรับการเดทโดยเฉพาะค่ะ เราไม่ต้องไปเรียน grammar อะไรให้วุ่นวายนะคะ เราแค่เรียนแค่บางคำที่เราเอามาใช้ได้จริง แค่นั้นชีวิตก็อยู่เย็นเป็นสุขแล้วค่ะ
Okay.
ไปค่ะ บ๊ายบาย
Okay. Adiós.
บ๊ายบาย
<laughs>